ล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบเอ็ด กันยายน หกแปด กลายเป็นเรื่องฮือฮาขึ้นนะคะ เมื่อจู่ๆนายสมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ที่ตอนนี้ก็ลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ได้ออกมาโพสต์ถึงแถลงการณ์การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เขมรค่ะ หรือที่เรียกว่ารัฐบาลพลัดถิ่นนั่นเอง ซึ่งเรื่องแบบนี้นะคะ ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในต่างแดนค่ะ โดยนายสมรังสีค่ะ ก็โพสต์แถลงการณ์จากสภาต่อต้านแห่งชาติกัมพูชา เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลต่างประเทศ พร้อมกันนี้นะคะ เขาก็แนบเนื้อหาในแถลงการณ์ที่ระบุว่าจากการสังเกตวิกฤตและความทุกข์ยากของประชาชนชาวกัมพูชา ซึ่งสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ และดินแดนของกัมพูชาก็ถูกรุกรานจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาว่ารัฐบาลพนมเปญปัจจุบันไม่ได้ใช้ข้อตกลงปารีสเพื่อแก้ไขวิกฤตชาติ ความทุกข์ยากของประชาชนชาวกัมพูชา และข้อพิพาทเรื่องพรมแดน โดยคำนึงว่ามีเพียงการปฏิบัติตามข้อตกลงปารีสเท่านั้นที่สามารถแก้ไขวิกฤตระดับชาติ ความทุกข์ยากของประชาชนชาวกัมพูชา และปัญหาความขัดแย้งบริเวณพรมแดนได้ ดังนั้นสภาต่อต้านแห่งชาติ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า ซี เอ็น อาร์ ซี จะเตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่ของรัฐบาลต่างประเทศ เพื่อใช้ทุกวิถีทางในการนำเนื้อหาและเจตนารมณ์ของข้อตกลงปารีสไปปฏิบัติ โดยมีเป้าหมายเพื่อจะแก้ไขวิกฤตชาติกัมพูชา ความทุกข์ทรมาน อันน่าเศร้าของประชาชนชาวกัมพูชา และข้อพิพาทเรื่องพรมแดนระหว่างกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้าน การดำเนินบทบาทของรัฐบาลต่างประเทศของสภาต่อต้านแห่งชาติ เป็นแกนนำการดำเนินภารกิจ โดยสถาบันจัดการภาคส่วนทั้ง เจ็ด แห่ง ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง สถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการดำเนินการตามข้อตกลงปารีส สอง สถาบันอธิปไตยแห่งชาติ พรมแดน และการย้ายถิ่นฐาน สาม สถาบันแห่งความมั่นคงแห่งชาติ และความปลอดภัยของพลเมือง สี่ สถาบันประชาธิปไตย ความยุติธรรมทางสังคม และสิทธิมนุษยชน ห้า สถาบันเพื่อขจัดคอร์รัปชัน และปรับโครงสร้างการบริหารประเทศ โดยยึดหลักคุณธรรม ความซื่อสัตย์และความยุติธรรม หก สถาบันทางเศรษฐกิจการเงินและความยากจน เจ็ด สถาบันสารสนเทศและประชาสัมพันธ์ สภาต่อต้านแห่งชาติกัมพูชา หรือ ซี เอ็น อาร์ ซี จะประกาศอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับงานและการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลในต่างประเทศ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด ซึ่งเป็นวันครบรอบ สามสิบสี่ ปี ของข้อตกลงปารีส เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นอกจากนี้เราจะจัดพิธีประกาศการจัดตั้งคณะผู้แทนณกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกแปด อีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เองค่ะก็ทำให้ชาวกัมพูชาที่เห็นด้วยนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะเช่นเตรียมตัวให้พร้อมโดยเร็วครับท่านประธานาธิบดีเพื่อปลดปล่อยประเทศจากระบอบการปกครองทั้งสองในปัจจุบันบางข้อความก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่พี่น้องทั้งหลายจะลุกขึ้นมาแล้วก็ตื่นขึ้นเพื่อประเทศชาติและประชาชนของเราคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันรอมานานหลายปีแล้วฉันชาวเขมรสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลในต่างประเทศเพื่อช่วยเหลือชาวเขมรให้พ้นจากความทุกข์ทรมานจากระบอบเผด็จการในปัจจุบันอย่างเต็มที่ ซึ่งบางคนก็โยงไปใส่ร้ายเวียดนามด้วยนะคะบอกว่าสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยเร็วที่สุดครับลุงเพราะทุกวันนี้คนเวียดนามทำร้ายคนเขมรมากโดยใช้กลุ่มฮุนมาปกปิดว่าคนเวียดนามต่างหากที่ปิดกั้นสิทธิของคนเขมรทั้งหมดและชาวเขมรบางคนใจร้อนค่ะก็บอกว่าฉันอยากจะเห็นการกระทำมากกว่าคำพูดชาวเขมรอีกหลายคนนะคะบอกว่าสนับสนุนรัฐบาลต่างประเทศพร้อมใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนกัมพูชาและบอกว่ารองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนมากซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นของกัมพูชาในครั้งนี้นะคะก็คาดว่าเรื่องนี้น่าจะมีชาติมหาอำนาจหนุนหลังอยู่ด้วยค่ะโดยเพจเดชานฤนาถเขาก็ออกมาตั้งข้อสงสัยนะคะว่ากลุ่มอำนาจที่อยู่เบื้องหลังสมรังสีซึ่งโพสต์เอาไว้นะคะในวันที่ สิบ กันยายน หกแปด ค่ะ หนึ่งวันก่อนที่จะประกาศจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นของสมรังสีนะคะซึ่งคุณเดชานฤนาถเขาโพสต์บอกว่าไม่เกินคาดในที่สุดสหรัฐอเมริกาก็ออกกฎหมายคว่ำบาตรเขมรกับเมียนมาโดยเฉพาะเขมรเนี่ยหนักสุดที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ที่สหรัฐระบุว่ามีการฉ้อโกงคนอเมริกาถึง สิบ แห่งด้วยกันและก็แน่นอนว่าอีกไม่นาน ยู เอ็น เอส ซี จะต้องเข้ามาตรวจสอบพร้อมด้วยตำรวจสากลทั่วโลกแต่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของอเมริกาก็คือการสนับสนุนนายสมรังสีนี่แหละเพื่อกดดันตระกูลฮุนที่ครองอำนาจผูกขาดเขมรมานานซึ่งถือว่าเรื่องนี้สำเร็จก็น่าจะเป็นการล้างระบอบฮุนเซนที่ครองอำนาจมานานและก็เป็นอำนาจที่มาจากการเหยียบร่างผู้คนจำนวนมากขึ้นสู่อำนาจด้วยโดยวันนี้นะคะเราก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาบอกเล่าให้ฟังค่ะเพื่อให้คนไทยหลายคนที่ยังไม่เคยได้ทราบนะคะว่าระบบฮุนเซนนั้นโหดเหี้ยมขนาดไหนหลายคนอาจจะตกใจค่ะไม่คิดว่าจะมีคนที่จิตใจโหดร้ายขนาดนี้ทำกับผู้อื่นได้มากมายถึงขนาดนี้นะคะซึ่งสมรังสีเองเนี่ยเขาก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่โดนความโหดร้ายของฮุนเซนเหมือนกันทั้งเรื่องของการยัดคดีสั่งปลิดชีพแต่ว่าเขาก็รอดมาได้ค่ะและแม้ว่าจะเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ระบอบฮุนเซนก็ไม่ละเว้นค่ะโดยพบว่ามีข้อมูลว่าเจ้านโรดมรณฤทธิ์นะคะก็เคยถูกหมายเอาชีวิตสาหัสถึงสามครั้งด้วยกันนะคะวิธีการเนี่ยเขาก็ใช้แบบเดียวกับที่ใช้กับฝ่ายค้านแล้วก็นักเคลื่อนไหวทางการเมืองฝั่งตรงข้ามค่ะนั่นคือ จัดฉากให้เหมือนว่าประสบอุบัติเหตุ ก่อนจะต้องหนีมารักษาตัวที่กรุงเทพประเทศไทยค่ะ แล้วก็ปิดฉากสุดท้ายที่ฝรั่งเศส ข้อมูลนี้นะคะถูกเปิดเผยโดยสื่อจสร้อยนะคะ ได้รายงานเอาไว้เมื่อ สิบเก้า มิถุนายน หกหนึ่ง ค่ะว่าด้านของพรรคฟุนซินเปก ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดรถยนต์พระที่นั่งจึงถูกชนทั้งที่อยู่ในขบวน และมีรถเปิดสัญญาณไซเรนขอทางอยู่ด้วย และการย้ายมารักษาพระอาการที่กรุงเทพนั้นก็เพื่อความไม่ประมาท เพราะการที่พระองค์ประสบอุบัติเหตุถึง สาม ครั้งนั้นนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเรื่องที่น่าสงสัยอย่างยิ่ง และนอกจากนี้ทางพรรคเองยังยอมรับค่ะว่าพระองค์รับการรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่กรุงเทพ และยังไม่ทราบเรื่องที่พระชายาเสียชีวิตแล้ว ส่วนพนมเปญโพสต์ก็รายงานนะคะว่าตำรวจจังหวัดพระศรีหนุจับกุมนายวันสาเลศอายุ สามสิบสี่ ปี คนขับรถคู่กรณีเพื่อสอบปากคำและดำเนินคดี โดยเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งนี้คณะแพทย์กรุงพนมเปญผู้ถวายการรักษา ก็ได้ส่งพระองค์พร้อมกับคณะผู้ติดตาม เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์มายังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เพื่อเข้ารับการรักษาต่อตามพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี จนมีอาการปลอดภัย และหลังจากนั้นเมื่อไทยรักษาจนหายดีก็ส่งเจ้านโรดมรณฤทธิ์กลับกัมพูชา ไม่นานก็พบว่าท่านได้ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ปิดฉากชีวิตสุดท้ายที่ฝรั่งเศสค่ะ ทั้งนี้ในตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ก็โดนระบอบฮุนเซน ทั้งยัดคดีที่มีโทษจำคุกและถูกเล่นงานทุกวิถีทาง จนต้องเสียชายาอันเป็นที่รักไปก็คืออุกพลา ขณะที่กำลังลงสมัครเป็นสส ในนามพรรคฟุนซินเปก โดยชาวกัมพูชาที่ตลาดโรงเกลือยังเคยพูดกันว่านี่เป็นใบสั่งปลิดชีพอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหากสมรังสีตั้งรัฐบาลต่างประเทศ เดินเกมยึดอำนาจฮุนเซนได้สำเร็จ ก็จะเป็นการชำระความแค้นที่ฮุนเซนเคยทำกับสมรังสีเอาไว้ รวมถึงเอาคืนฮุนเซนที่เคยทำร้ายฝ่ายค้านกัมพูชา และคนที่ขัดแย้งกับฮุนเซนได้ในคราวเดียวกัน เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฮุนเซนก็ได้ใช้อำนาจในทางมิชอบ ทั้งยัดคดีและอยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับการสั่งปลิดชีพ บุคคลในเส้นทางการเมืองกัมพูชาไปจำนวนมาก เพื่อรักษาระบอบอำนาจผูกขาดของตัวเอง และจากข้อมูลก็มักจะใช้วิธีการปลิดชีพผู้อื่นที่ขัดต่อระบอบฮุนเซนเหมือนกับที่บ่อยครั้งเกิดขึ้นก็คือการจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุรถยนต์แบบที่เจ้ารณฤทธิ์และอุกพลาโดน ซึ่งก็มีหลายคนที่รอดมาและเล่าให้ฟัง แต่อีกหลายคนก็ไม่รอดค่ะ